ตัวนั้นจะ60 บาทครับตัวเมียล้วนตัวนี้ไข่มดแดงจานละ50 บาท แมงละงำ ลูกต่อหัวเสือ นี่ครับเป็นต่อหัวไข่มดแดงแล้ว
จาน50ค่ะ
จานละ50 บาท
จ้าจานละ50 บาท
ตัวแม่
แม่นต้นนี่ยังเนาะพ่อค้ามันก็อยู่ดีแท้นี่
มีแต่ตัว
แมงดาพี่น้องครับป๊อดที่โตเพิ่นขายตัวจักบาทละครับเนี่ย
จ้าตัว50จ้า
ตัวละ3 ตัว50 บาท แต่ว่ายามนี้มันก็สิแซ่บกว่ายามฝนครับ
โลจักบาทก็ 80
บักหอยขี้กระต่ายเพิ่นบักหอยหน้าโลละ80 บาท ตัวนี้จะ150 บาทเด้อครับบักหอยเดือ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับจังหวัดนครพนม ตลาดเป็นมีทุกเสาร์วันจันทร์และเสาร์วันพฤหัสครับ ทุกเช้าวันจันทร์และเช้าวันพฤหัสบดีครับเป็นตลาด นัดไทยลาวครับเป็นตลาด ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าครับ
นุชมึงได้ยัง
จะเป็นของป่าเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลครับหลายบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวครับอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ เช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดไทยลาวครับอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมคนหลายหลายพี่น้องครับ ปูแดงกิโลละ200 บาทซ้ำกันเด้อพี่น้องครับโอ้ยมางามเถอะตัวนี้
อันโลเท่าไหร่เนี่ย
โล150หมอตักเอา ปูแดงครับกิโลละ150 บาทถ้าตักเอาเด้อพี่น้องครับถ้าเลือก200 บาท
จ้านี่มีตัวเมียจ้า เลือกตัวเมียตัวใหญ่
อ๋อถ้าเลือกเอาตัวเมียกิโลละ200 บาท ถ้าเอาตักเอาเลย150 บาทครับ ตัวงามขนาดได้ปูแล้ว
โลละ200ละเลือก
งามงามพี่น้องครับนะ สดๆตัวใหญ่ๆเลยครับ
ยาฟ้าว
ก็ละ60 บาทจ้า
ยาฟ้า
<laughs> อ่อนซ้อน กิโลเท่าไหร่แม่
โลละ150
150ถ้าตักเอา
ถ้าคัดละ200
อ๋อถ้าคัด200 บาท
ถ้าคัดปูแม่น่ะ
ครับ ถ้าคัดตัวเมีย200 บาทครับถ้าตักเอา150
อันนี้มันแซ่บเลยปู เอาเครื่องโล
ตลาดไทยลาวท่าอุเทนเด้อพี่น้องครับจังหวัดนครพนมมีของแซ่บเด้อ ปูแดงของแซ่บตามฤดูกาล ผู้เพิ่นเคยกินก็ว่าแซ่บผมก็เคยอยู่ครับแต่ว่าหลังๆมาผมบ่กล้ากินมันพี่น้องครับมัน
กรรมกรมายกลงไป
สีงาม
ที่ขวางทางอยู่นี่
สีงามงาม หอยเดียแล้วก็มี
วัดหุ้ย ขอใครรับผิดชอบมายกลงไปขวางทางไม่งั้นเดี๋ยวผมยกหมดนะครับ
หอยเดือทั้งนี้จะเป็นผักดังขมเป็นเห็ดบดซอยเห็ดบดหั่นครับ
ผมอยู่ไหน
เห็ดบดถุงละ40 บาทพี่น้องเห็ดบดแห้งเห็ดกระด้าง บักหอยขัว
50ได้เหรอเอา2 โล
ปลา
คนที่ขาย
เนื้ออ่อน
เขียนมาส่งไม่ใช่ว่าจะวางตรงไหนก็วางดูด้วยทาง ที่เว้นไว้ให้คนเดินเนี่ยนะครับ
เป็นบรรยากาศครับ คือค่าขนาดเลยคนหลายหลายแอดมินก็บ่มีเสียงเด้อพี่น้องครับเสียงบ่ค่อยหลาย อากาศเปลี่ยนหลายครับช่วงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงในจักหน่อย เสียงบ่ค่อยมีครับ
เอามาคอยมาเคลียร์ด้วยไม่งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวผมพารอเบิ่งบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆครับบางอย่างสินค้าก็บ่ได้ถามราคาเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ปูจุ่มละ20
ตั้งคอกไว้แล้วก็แล้ว
จุ่มละ20 บาทครับปูนา มีปูนามีหอมแดงกระเทียม ตัวนี้จะเป็นปลาแห้ง
ปลางามๆเลยจ้าถุงละ100เลยค่ะเด้อ
ถุงละ100ถุงละ100ปลาแห้งครับเอาไปทอด
สดสดๆเลยค่ะ ย่างหากันแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
ปลาพันย่าง เฮ็ดเป็นปลาแห้ง
ปลาข้าวของค่ะงามทุกตัวเลยค่ะ
ถุงละ100ครับปลาครับ
ไม่เขาขาย150ค่ะ
เอาไปกองไว้ข้างล่างนะแต่ก่อน
ย่างสดๆเพิ่นนะเอาปลาสดๆมาย่างงามๆเลย
ของใครของใครก็ระวังไว้ข้างล่าง
ผลงานเรา เงินเต็มเป้ไหมครับวะ
ปลาแถวๆเลยวะปลาอะไร ปลาไม่ใจเตียงค่ะขอถามหน่อยค่ะปลาที่มีอะไรบ้าง
ผมพามาเบิ่งกันนี่พี่น้องครับโอ้ยโพดเถอะ อ๋อเราคือเฮ็ดดีแท้
เอาน้ำพึ่งเด้อคือเรือตัวแม่
แม่นต้นนี่ยังเนาะพ่อค้ามันคืออยู่ดีแท้นี่
มีแต่ตัว
แมงดาพี่น้องครับอ๋อที่โตเพิ่นขายตัวจักบาทเหรอครับเนี่ย
3 ตัว 50จ้า
ตัวละ20 3 ตัว50 บาท
จากลาวจ้า
สินค้ามาจากพี่น้องทั้งลาวครับตลาดไทยลาวท่าอุเทนนครพนม
ได้เอาถุงมาเลือกเอาอีก
อยากได้ไปปลูกได้ต้นนี้มันคือจับดีแท้
ได้ตัวไหนก็ได้จ้าเลือกเลย
เราเฮ็ดดีครับ แมงดาพี่น้องครับตัวละ20 บาท มันขายอยู่ที่3ตัว50 บาทครับ ราคาดีด้วยพี่น้องแมงดาช่วงนี้ครับ
โอ้แมงดานี่ก็ห้างคูณเนาะ
<laughs> มาขึ้นก้น
มาตรฐานนิดเดียวนี่
เขาเลือกเอาตัวผู้มันบ่ครับ
เลือกกันตัวผู้
อ๋อเบิ่งอย่างมัน
คุณแม่ก็หอมจ้า
ตัวแม่ก็หอมเนาะ
แก่แล้ว
พี่น้องครับโอ้เราเฮ็ดดีขนาดเลย
โอเค207 203
ต้นแมงดาครับมาเบิ่งเด้อ <laughs> ต้นแมงดามาเบิ่งผู้ใดบ่เคยเห็นเด้อพี่น้องครับไอ้เพิ่นบ่เคยเห็นแบบเพิ่นขายแบบเทคนิคของเพิ่นนะ ปกติผมก็บ่เคยเห็นเห็นแต่ในกะละมังครับตัวนี้เพิ่นจะเอา มาใส่ไว้บนไอ้ งาพวกนี้เนาะ <laughs> แปลกๆได้จักหน่อยครับเราเห็นดีดี เราเห็นดีขนาดเลย
เลือกเอาเลยขายหมดก่อนจะไปมาเดียว
ตัวละ20 3ตัว50จ้าเราอะป้าดทางนี้หนู อลังการโนไว้โนไว้ครับ สุดยอด อาหารป่าอาหารตามฤดูกาลจาก พี่น้องทั้งฝั่งสปป.ลาวครับ ตลาดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมพี่น้องครับสินค้าพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลหลายอย่างหลายแนว ตลาดก็จะมีทุกเช้าวันจันทร์และเช้าวันพฤหัสบดีครับ โอ้ยบนหอยเดือหอยขี้กระต่าย หรือว่าหอยนาครับหลายขนาดเลย
ประมาณ หอยอันนี้ขายแบบไหน หอยหอม
หอยเดือ แม่ขายใส่เนาะ
หอยนี่ขายแบบไหน
หอยเดือกิโลละ150 บาทครับอ๋อ อลังการแท้ ทางบนจะเป็นบักหอยนาครับ
หอย
หอยนา ตลาด เดียวบักหอยเดือ ผู้มาขมนะแม่เนาะย่ามนี่ตะวันกับมันเลยเด้อ
ขม
ลากินเป็นบ่แนวเนี่ย กินบ่เป็น <laughs> มันขมมันขม
มันบ่ขม
แต่ว่ายามนี่มันก็สิแซ่บกว่ายามฝนครับ
อันโลจักบาทก็อันนี้ ก็80
บักหอยขี้กระต่ายเป็นบักหอยนาโลละ80 บาท ตัวนี้จะ150 บาทด้วยครับบักหอยเดือ
เออ
กำลัง คุณแม่เราเคยกินแล้วก็ เรามักขมเนี่ยจักหน่อยนะพี่น้องครับ ตัวนี้หอยนา โลละ80 บาท โล80 บาทครับตัวนี้บักหอยนาหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นหอยขี้กระต่าย บรรยากาศก็ถือว่า ของขายอ่ะหลายอยู่ครับแต่ว่าก็ตามฤดูกาลมันนะคนซื้อบ่หลายปานใดพี่น้องเบิ่ง ปกตินี่จะแน่นกันเลยนะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ปานใดครับ โล่งๆจักหน่อยอยู่ อันนี้จะเป็นปลาแม่น้ำโขงปูแดงโอ้
ตัวละ100บอลตัวละเท่าใดนี่แม่หนู
แม่เรากำลังคัดโตคัดอันนั้นครับปูแดงเด้อพี่น้องพุ่นนะโอ้ยโผดโพ นำเราพุ่น ครับตัวงามๆ แม่เราจะเลือกตัวผู้ตัวเมีย มีตัวผู้ตัวเมียเด้อพี่น้องครับ
ครึ่งโลจักบาทก็
อันใดครึ่งโลจังบาทตัวแม่นะ
ตัวแม่บ่ ตัวแม่โลละ200ตัวผู้โลละ150
ตัวแม่200
ตัวนั้นมักกันไข่แล้วตัวนี้
ตัวนี้มันตัวใหญ่
อันนี้จักบาทจ้ะอันนี้
อันนั้นโล150จ้ะถ้ามักกินเนื้อเนื้อหลาย
ประมาณนี้แหละครับตัวนี้ตัวผู้มันจะ150ตัวเมีย200 บาท แต่ว่าปูเพิ่นสดขนาดเด้อ สดสดครับปูแล้ว ปูเรามันสดนะครับบางเจ้ามันก็จะตายแล้วแต่ว่าเจ้านี่ถือว่ายังสดขนาดเลยปู อันแม่มันออกอยู่นอกก็มีเด้อปูนั่นอยู่ข้างนี่นะแม่มันออกข้างนอกนั่น
40
อันนี้จะเป็นข้าวจี่ปาเต๊ะครับพี่น้องครับอู้บนตลาดยังยาวมาบนมาเดี๋ยวเราไปเลาะน้ำกันครับเลาะค่อยๆไปพี่น้องครับ แสงบ่ค่อยได้เดี๋ยวอยากวืบวาบจักหน่อยครับเพราะว่าผมย้อนสอนโอ้ยยังไง ปลา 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 ปลาขาว ปลาขาวใหญ่ปลานาง พี่น้องครับปลาแม่น้ำโขงปลาขาวปลานาง ปลาแม่น้ำโขง มีสมุนไพรด้วยมีบักหอยขัว สมุนไพรก็มีครับ บ่รู้ว่ายาเกี่ยหยังละ ฝั่งนี้จะเป็นถั่วลิสงแล้วก็หอยขัวครับ มันหอยเขาง่ายนะพี่น้องครับมัน นี่เด้นี่ เลือกได้เลือกเอาเพิ่นว่า
เอามันยังบ่พอนี่ห้อย
ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องครับเพราะว่าแดดมันส่องมาทางพี่ ตัวนี้จะเป็นหนูเหรอครับในถุง หนูไหวแต่เพิ่นบ่ได้ออกมา เกาลัดใหญ่ข้าวจี่ปาเต๊ะ ผมก็ย่างจมไปซั่นเด้อพี่น้องครับเพราะว่าบ่ค่อยได้แวะถามดอก สินค้ามันบ่หลายพอที่จะแบบว่าให้ไปถามราคาเบิ่งว่าเพิ่นขายจั่งใดหั้นนะผมสิถามเฉพาะตัวที่หลายๆครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศเบิ่งสินค้าไปนำกัน อันนี้จะเป็นไข่มดแดง มาหลายเด้อครับไข่มดแดงตลาดเนี่ย อ๋อไข่มดแดงแล้ว
จาน50ค่ะ
จานละ50 บาท
จ้าจานละ50 บาท
ตลาดไทยลาวท่าอุเทน จังหวัดนครพนมไข่มดแดงมาแล้ว
ไข่ต้มยังบ่ทันได้มี
ช่วงนี้ยังเป็นไข่หน่อยอยู่เด้อครับประมาณนี้ไข่เพิ่น มันยังบ่ทันตรงอีกจักเดือนครับประมาณ
เดือน 2
โอ้เดือนสอง ช่วงเดือนสองครับมันจะไข่ใหญ่ ตอนนี้ไข่บ่ทันใหญ่ไข่บ่ทันตรงปานใด มันเฮ็ดเป็นจานครับถ้าเป็นกิโลก็กิโลละ200 บาทครับไข่มดแดง ตัวนี้จะเป็นหนูหวาย หนูหวายครับของแสบตามฤดูกาล หนูหวายเป็นหนูป่าหนูภูเขาครับทั้งผุนมากระบอกก็หลายหลายครับมาเนี่ย ปลากดหมากกระบก แม่เราซื้อหมากกระบกไปกิน โลจักบาทแม่หมากบก อ๋อ40 บาท กิโลละ40 บาทครับ ราคาบ่แพงเด้อพี่น้องบักกระบกทางนี้ไหม โอ้ยงามขนาดเลย
ไม่แต่ถ้าตัวสั่งที่เอไว้อะบางทีเรา
กิโลละ40 บาทครับหมากกระบอกเรา หอยนาปลานาปลาแม่น้ำครับปลาจากธรรมชาติปลาเลปลาเอือบโอ้ สุดยอดบรรยากาศวันนี้ ของขายหลายอยู่พี่น้องครับแต่ว่า มันก็ ไปตามฤดูกาลมันนะ ตัวนี้จะเป็นปลาหากกล้วยครับปลาหากกล้วย ปลารส ปูนา
กระโดดแล้วมันห่อนะครับพี่น้อง
ตัวนี้จะเป็น ปูแดง เป็นจุ่มเลย ปูแดงครับตัวนี้เป็นเห็ดเป็นพวงเป็นจุ่มไปอะนะ
เป็นจังได
เบิ่งเนี่ยเห็นแล้วเห็ดจุ่ม
ละเอียดดีดีเนาะ
เป็นจุ่มงามๆเลย
แล้วหอยดีดี50 บาทหนึ่งบ่แพงเด้ เนาะ
นี่นะ
แม่นนี่50 บาทแล้ววันร่วม
โอ้พวงละ50 บาท
แบบร่วม 50
อ๋อปูนาเหรอปูนากับปูแดง
แต่ว่าดีตัวแม่ล้วน60เลยเนาะครับเนาะ
อ๋อตัวเมียล้วน60 บาท เป็นพวงเป็นพวงเลยครับ แต่ว่าเราเฮ็ดดีขนาดเลย
ละเอียดดีหิวเลย
หิวกลับบ้านได้เลย
ปูนาก็มีไข่มดแดง นี่เรากำลังแกะต่อ
ตัวผู้ตัวเมียร่วมกันครับ เราเฮ็ดดีดีพี่น้องตัวนั้นจะ60 บาทครับตัวเมียล้วนตัวนี้ไข่มดแดงจานละ50 บาท แมงละงำ ลูกต่อหัวเสือ นี่ครับเป็นต่อหัวเสือก็มีตัวนี้น่าจะเป็นแม่นอนเว้นตัวนี้ เป็นแมงละงำ นี่แมงละงำ กำลังคึกคักกำลังวุ่นวายเลยทางนี้ บรรยากาศตลาดมีทุกเช้าวันจันทร์นะครับ และเช้าวันพฤหัสบดีย้ำอีกรอบหนึ่ง เชื่อผู้ใดเป็นเลื่อนมา ปูนาพวงละซาว ไข่มดแดงจานละ50ครับ ออนซ่อนออนซ่อนพี่น้องไข่มดแดง เฮ็ดบดหมากกระบกปูนา พวงละ20 บาทครับตัวนี้ ลูกแม่นอนเว้นคล้ายๆกันกับต่อล่ะพี่น้องครับ นอแขมนอสาร
คือเป็นหนี้เพิ่นนี่นะมาเบิ่งหน้าซื่อๆนี่แล้ว
ห้างต่อกันยังมีอยู่ด้วยครับ ต่อหัวเสือ
ก็สิซื้อหมากกระบอกเขาค่อยอยู่
แล้วนี่จะเป็นเมล็ดธัญพืช ในงาในถั่วดำถั่วแดง แม่ซื้อไปไอ เอาไป เอาไปปลูกก็ได้เลยครับเอาไปปลูกเอาอย่างละเนาะ ตัวนี้จะเป็นไข่มดแดง
บ่แม่นน้อยมัน มีสามโตคุณนะ
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดบดกับเห็ดบดปลา
โลนึง60
โลละ60 บาท เอาไปสุป
น้อยเอ้ยตายแล้วบ่ได้เครื่อง
สินค้าหลายอยู่ครับแต่ว่าคนซื้อบ่ค่อยหลายเบิ่งผมพาเลาะเบิ่งบรรยากาศ อันนี้จะเป็น ปูนาหน่อไม้ไรหน่อไม้กระแสน ไข่มดแดงอู้ยหลายคักครับไข่มดแดงมาเนี่ย อ่อนซ้อนไข่มดแดงครับหลาย มีไหวอู้มีสุอย่างสุแนวครับหนูไหวก็หลายพี่ หนูไหวปูนา บรรยากาศตลาดมันครับ เผือกใหญ่ หัวเท่าหัวคนนะ โอ้ย บ่เคยเห็นเผือกหัวซ้ำหัวคนน่ะใหญ่กว่าหัวคนอีก
ไงก็คนอีก
<laughs> โลจังไดครับใหญ่ๆนั่นเนี่ย
โลละ30 บาท
โอ้โลละ30
ซ้ำขายอยู่ลาวเลย
โอ้ฟังพ่นกับซ้ำนี่บ่ครับ กิโลละ30 บาทแล้วเอาขามน้ำมากก็ยังราคาเก่าอยู่ ขาย
ขาย40อันนี้ขาย
เป็นจริงเมื่อมันหนักแล้วมันก็สิหนักอยู่ตรงหัวหนึ่งบนหาโลคุณปะ ปานหัวละ5 โลครับเผือกใหญ่ สินค้ามาจากฝั่งลาว เพิ่งแนวกินครับ หลายเริ่มมาเนี่ย โอ้ยอ่อนซ้อนไข่มดแดง แต่ว่ามื้อนี้คนมาซื้อบ่ค่อยหลายครับแต่ว่าสินค้าหลายหลายมัน ยังยาวไปผุนได้พี่น้องครับ ยังหลอกไปเรื่อยๆอยู่ ตอนนี้ก็จะมี
เอามาขามป้อม
ทางต่อ
หน่อยจ้า ถือไปทางเหตุนะจ้า มาแล้วจ้าโตก็มีจ้า
มีมะขามป้อมมีต่อแล้ววะแล้วคือว่าม่วนเถอะล่ะ แม่ค้าก็เว้าม่วนคักเนาะ
จะก็ซื้อต่อสร้อยเห็นค่อยได้แล้ว
มันขายจังไดครับมะขามป้อมนะ
สาวบาทจ้า
เอาไปกินจังไดล่ะเนี่ย
เอาไปกินกับแจ่วเกลือแจ่วน้ำปลา น้ำพริกอะไรได้หมดเลยจ้า
นั่นบ่ มาผมเสียน้ำเจ้า ปลาก็หลายช่วงนะ ผมว่าอยากได้เผือกหัวใหญ่ๆนะแต่ว่าเป็นตะหนักขนาดเลย ผมมีคนมาถือครับมื้อนี้มาคนเดียว เดี๋ยวมารอเบิ่งทางพี่น้ำก่อน ท่านนี้จะเป็นปูนะ แม่นปูหรือกระแป้งพ่อ <laughs> มันเหมือนกระแป้งเนาะ มันตัวบ่ใหญ่อะนะมันเป็นข้างตัวมันจะเป็นน้ำหนามจักหน่อย เหมือนกระแป้งเลย
เมื่อเราก็เอาเครื่องฝาก
มันเกลียขี้ต้มพ่อ ปูนาปูเกือกต้ม สุดละพี่น้องครับท่านนี้จะเป็นสินค้าจากพี่น้องทั้งฝั่งไทยเฮาครับส่วนหลาย จะเป็นพืชผักทางการเกษตรละครับกับผลไม้สินค้าจากพี่น้องทางไทยครับมีหลายเด้อพี่น้องครับ เขาหันหลังให้แม่น้ำโขงข้างหลังนี่จะเป็นโซนของพี่น้องฝั่งไทยเฮาครับที่เพิ่นเอาสินค้ามาวางมาขายคือกัน ติดแม่น้ำโขงนี่จะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวครับ สินค้าจากพี่น้องฝั่งลาวจะติดฝั่งแม่น้ำโขงครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศตลาดวันนี้ครับตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม มีทุกเสาร์วันจันทร์และเสาร์วันพฤหัสบดีครับ